เวลา 10 นาฬิกา ประกอบพิธีเรียกขวัญนาคหมู่ เวลา 12 นาฬิกา ขบวนแห่นาครอบหมู่บ้าน
ครับ มันมือเสือ
เวลา 15 นาฬิกาพิธีบรรพชาอุปสมบทตามลำดับ
ใหญ่มากครับ อันนี้อยู่หลังบ้าน
วันอังคารที่ 19 เมษายน เวลา 19 นาฬิกา
ว่าจะขุด
ประกอบพิธีเสริมมงคลต่อชะตาราศีเสริมบารมีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ไปทำบุญนะครับ ไปถวายพระ ใหญ่ใหญ่มากๆเลย
งานนี้ได้กราบอาราธนานิมนต์พระคณาจารย์นั่งตรงอธิษฐานจิต และสวดเสริมมงคล
ไม่รู้จะ
ให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มาร่วมประกอบพิธีในครั้งนี้ ประธานสนับสนุนโครงการฝ่ายสงฆ์พระครูสุนทรชัยวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอประโคนชัย เจ้าอาวาสวัดกลางประโคนชัย ประธานดำเนินงาน พระครูธวัชปิยาจารย์เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์แห่งที่ 28 เจ้าคณะตำบลตะโกกาผีเจ้าอาวาสวัดประชาสงฆ์ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระครูวิโรธยาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดบ้านบากเลขานุการเจ้าคณะตำบลตะโกตาผีประธานจัดงานฝ่ายฆราวาสผู้ใหญ่บ้านบากหมู่ที่
น่าจะ เกือบ 10 โลครับเนี่ย เอ้ยตัวเล็ก คงจะมีพิษ
5 และหมู่ที่ 10 ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอบตเจ้าหน้าที่อสมและพุทธศาสนิกชนชาวบ้านบากทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานติดต่อเป็นเจ้าภาพข้าวต้ม
มันมือเสือ ใหญ่จริงครับใช้เวลาขุดเป็นชั่วโมง ต้องเอาน้ำแซะ โอ้ครับใหญ่ น่าจะ รวมๆ30 โล ถ้าไม่ถึงก็เกือบละครับไม่มีตาชั่งตั้ง ดูสิ ใหญ่มากๆครับใหญ่มากๆสิ ผม ดูมือ ครับ ใหญ่จริงๆครับ ดูสิครับ เยอะ ใครเคยเห็นใหญ่กว่านี้ ที่ไหน แจ้งเลยนะครับอันนี้แบบมาคือมา ผมเพิ่งเคยเจอปลูกเองครับอันนี้ปลูกเองอยู่ที่บ้านหลังบ้าน